เออซิน ฉันกำลังจะไปหาแกอยู่พอดีเลยอ่ะ เออคือแกพอจะมีเงินให้ฉันยืมสักหมื่นหนึ่งไหม อีกสองสามวันเดี๋ยวฉันรีบคืนให้เลย
ก็ได้ อันนี้แกเอาไปใช้ก่อนนะ
ขอบคุณนะซิน งั้นฉันไปก่อนนะ
ไปเข้าบ้านกันเถอะ
ซิน
เอ้าเมย์แกเป็นไงมาไงอีกเนี่ย
ก็เมื่อสามวันก่อนฉันยืมเงินแกไปไง วันนี้ฉันเลยเอามาคืนน่ะ อันนี้
โอเค
อ่ะพี่โจ๊ก ฉันเอาไวน์แดงมาฝากพี่ด้วยนะ
อ๋อขอบใจมากนะ
งั้นฉันขอตัวก่อนแล้วกัน
พี่ว่าเมย์นี่เป็นเพื่อนที่ใช้ได้เลยนะ ไม่เหมือนเพื่อนบางคนของซีน
อ่ะไปกันเถอะ
เออซิน
เอ้าเมย์แกมาได้ไงอ่ะ เข้าไปนั่งในบ้านก่อนนะ
เออไม่เป็นไรหรอก คือฉันมีเรื่องอยากรบกวนแกอีกสักหน่อยอ่ะ
เฮ้ยรบกงรบกวนอะไรกันล่ะ คนกันเองนะ มีอะไรก็ว่ามาเลย
เออคือฉันขอยืมเงินอีกสักห้าหมื่นได้ไหมอ่ะ พอดีบริษัทฉันหมุนเงินไม่ทันอ่ะ
ห้าหมื่นเลยเหรอ
<laughs> ไม่เป็นไรหรอกนะ เราสองคนเนี่ยยินดีช่วยอยู่แล้ว
อ่ะนี่ สัญญากู้ยืมเงินฉันเตรียมไว้ละ
เออ งั้นก็ได้ อันนี้เงินห้าหมื่น
ขอบใจนะซิน เออ แต่รอบเนี้ยฉันขอเวลาสี่วันนะ แล้วฉันรีบหามาคืนให้แกเลย งั้นฉันขอตัวก่อนนะ ซิน อันนี้เงินที่ฉันยืมแกไปอ่ะ แล้วก็มีดอกเบี้ยด้วยนะหมื่นหนึ่ง
โหเม ดอกบงดอกเบี้ยอะไรกัน ไม่ต้องให้หรอก
อ๋อ ส่วนนี่ของฝากของพี่โจ๊กนะ
อ๋อ ขอบคุณมากเลยนะ
เออเม แล้วนี่แกรีบไปไหนปะ ไปนั่งเล่นที่บ้านฉันก่อนสิ
ไม่ดีกว่า พอดีฉันมีธุระ งั้นฉันขอตัวก่อนนะ
เห็นไหม พี่บอกแล้วว่าเมย์เนี่ยเป็นเพื่อนที่ใช้ได้เลยนะ คืนเงินตรงเวลามีดอกเบี้ยให้ แถมไม่พอมีของมาฝากให้เราด้วยอีกเนี่ย
อืม ฉันก็ว่างั้นแหละ
ไป
แกมาหาฉันถึงบ้านเนี่ย มีธุระอะไรหรือเปล่า
เออซิน ฉันขอโทษด้วยนะที่ต้องมารบกวนแกอีกแล้วอ่ะ คือฉันเพิ่งสั่งสินค้าล็อตใหม่เข้ามา แต่ว่าต้องจ่ายค่ามัดจำไปก่อนครึ่งนึง แต่ว่าเงินทั้งหมดของฉันน่ะ เอาไปมัดจำสินค้าล็อตก่อนไว้หมดแล้ว ฉันก็เลยอยากจะขอยืมแกอีกสักก้อนหนึ่งได้ไหมอ่ะ
แล้วแกต้องใช้เท่าไหร่อ่ะ
ครั้งนี้อืมฉันขอสักห้าแสนได้ไหมอะ
ห้าแสนเลยเหรอ
เออ ไม่เป็นไรหรอกนะ เมย์เป็นคนที่พูดคำไหนคำนั้นอยู่แล้วอะเชื่อใจได้อยู่แล้วล่ะ แล้วอีกอย่างเมย์ก็ไม่ใช่คนอื่นคนไกลที่ไหนคนกันเองทั้งนั้น
งั้นเอางี้ ตอนนี้ฉันมีเงินสดไม่พออ่ะ พรุ่งนี้แกค่อยเข้ามาเอาที่บ้านนะ เดี๋ยวฉันจะเตรียมไว้ให้
อ๋อได้สิไม่มีปัญหาอยู่แล้วงั้นฉันขอตัวกันนะ
เอ้า นั่งก่อนสิ
ฉันต้องขอบคุณแกกับพี่โจ๊กด้วยนะที่ช่วยเหลือฉันตลอดเลยอะ
ไม่เป็นไรหรอก เออ
เดี๋ยวก่อนค่ะพี่ซิน พี่ซินดูนี่สิคะ
วางใจเถอะนะนางซินมันรับปากฉันไว้แล้วว่าจะให้ฉันยืมเงินน่ะ แล้วตอนนี้มันก็นัดฉันมารับเงินที่บ้านแล้วด้วย <laughs> จะบอกให้นะโง่ๆแบบนั้นน่ะตามเกมฉันไม่ทันหรอกเพราะหลังจากที่มันเอาเงินก้อนนี้มาให้ฉันยืมมานะ ฉันก็จะหายตัวเข้ากีบเมฆทันที
ติพี่ซินพี่โจ๊ก พวกพี่รู้ไหมว่าเกือบเสียรู้ให้มัน ก็เพราะความเห็นแก่ได้ของพวกพี่นั่นแหละ คนบางคนเข้ามาในรูปแบบมิตรทำเป็นพูดจาออดอ้อนเสียงหวาน แต่เบื้องหลังมีแผนชั่วและผลประโยชน์แอบแฝงเต็มไปหมด คนแบบเนี้ยรู้แล้วว่าควรอยู่ให้ห่างเลย เพราะคนเรารู้หน้าไม่รู้ใจหรอก ฉันหมายถึงเธอแหละ ใส่หัวออกไปได้แล้ว ไปสิ